ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ช่วงเวลาของรายการชีวิตดีมีความสุขค่ะ กลับมาอีกครั้ง รายการหลักสูตรพัฒนาทักษะชีวิตของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ผลิตรายการที่สถานีวิทยุศึกษาศูนย์เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้กรมส่งเสริมการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการค่ะ วันนี้ดิฉันนงนุชประเสริฐวชิรกุลนะคะ กลับมาพร้อมกับวิทยากรของเรานะคะ อาจารย์ดอกเตอร์กรกฤชศรีวิชัย หรือว่าครูติ่งนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับครูติ่งครับ
ค่ะ แหม เสียงนี้หลายๆคนที่เป็นลูกศิษย์ของครูติ่งคงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี ครูเป็นคนสอนสนุกนะ เด็กๆคงไม่ง่วงใช่ไหมคะ
อ่าง่วงได้ครับแต่ว่าอาจจะหลับไม่ได้เพราะหนวกหู
<laughs> แต่ดิฉันเชื่อว่าส่วนใหญ่ไม่ง่วงหรอก ถ้าเจอคุณครูสอนสนุกขนาดเนี้ย เป็นดิฉันนะ อาจจะไปนั่งแถวหน้าๆเลย เพราะว่าบางทีเวลาที่เราเห็นครูสอนสนุกแล้วมันทำให้รู้สึกมันตื่นตัว
อืมอยากให้เด็กรุ่นใหม่เหมือนพี่นุชเลยครับแต่บอกว่าตอนเนี้ยแย่งกันนะข้างหลังเหมือนนั่งรถเมล์เลยครับ
อ้าว <laughs> ที่น่าจะว่างใช่ไหม
ใช่ข้างหน้าว่างให้เจ้าที่นั่งครับ
<laughs> แต่จริงๆอยากจะบอกนะ ที่นั่งข้างหน้าน่ะดีสุดอะ
มูเวลาไปดูคอนเสิร์ตอะแย่งกันจองตั๋วข้างหน้า
ใช่แหม ทำไมติวเตอร์ไม่แย่งกันบ้างอะ <laughs> อ่ะ วันนี้เรื่องที่ไม่ต้องแย่งค่ะ ความรู้ดีๆ มีให้แบบเติมเต็มกันตลอดนะคะ วันนี้ครูกลับมาพร้อมกับเรื่องนี้เลยที่เราเกริ่นกันไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนนะคะ ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ทั่วโลกเขาจับตาดูกันอยู่ เรื่องของ climate change ใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือความจริงแล้วที่ครูติ่งวางประเด็นนี้เป็นประเด็นแรกก็คือตัวนี้ไม่ใช่ผลกระทบแค่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับแต่ว่าจะเป็นผลกระทบที่คนทั้งโลก ได้ผลกระทบร่วมกัน
อืม
แน่นอนครับเมื่อประเทศหนึ่งได้ผลกระทบย่อมส่งผลต่อประเทศอื่น
มันไม่มีประเทศไหนที่แบบลอยตัว
ใช่ครับ
สบายๆไม่มีหรอกค่ะ
เพราะว่าแน่นอนครับว่าตราบใดที่วันนี้เราเป็นไร้พรมแดนแล้วเราคงไม่ได้แค่อยู่ในประเทศตัวเองหรือใช้สินค้าแค่ในประเทศตัวเองถ้าต่างประเทศอ่าอย่างเราเคยล่าสุดเลยมีประเทศหนึ่งขึ้นภาษีอ้าวเป็นไงล่ะครับ ข้าวของแพงขึ้นหรือถ้าประเทศหนึ่งเกิดภัยพิบัติธรรมชาติเขาผลิตสินค้าส่งออกไม่ได้อ้าวอาหารขาดแคลนอีก
อืม ค่ะ
หรือถ้าอาจทะเลาะเบาะแว้งกันระหว่างประเทศ เห็นไหมครับว่าวันนี้มันเป็น global แล้ว
ใช่
เป็นเรื่องของคนทั้งโลกที่คนทั้งโลก
เป็น ผลกระทบไปทอดๆเลย
ใช่ครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น climate change ก็เช่นเดียวกัน
ใช่ครับ
การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้นที่นั่นที่นี่ ไปไปมาๆมันก็เชื่อมโยงกันทั้งระบบเลย
ใช่ครับแต่ครูติ่งขอเล่าเรื่องตัวนี้ก่อนก็คือ ที่เราใช้คำว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยเพราะว่า เราจะมีสองคำในในวิชาวิทยาศาสตร์คือคำว่าลมฟ้าอากาศกับคำว่าภูมิอากาศ
ค่ะ
ในข่าวพยากรณ์อากาศไม่รู้ว่าทุกวันนี้ยังมีใครดูทีวีกันอยู่หรือเปล่าเนาะเวลาก็อ่านข่าวพยากรณ์อากาศเขาจะพูดถึงลมฟ้าอากาศ
ค่ะ
ลมเราเคยได้ยินคำว่ารายการลมฟ้าพยากรณ์
มีดินฟ้าพยากรณ์ด้วยอา
โอ้นั่นแหละก็คือคำว่าลมฟ้าลมฟ้าอากาศเป็นการทำนายการพยากรณ์อากาศที่ในช่วงระยะเวลาสั้นก็เช่นพยากรณ์พรุ่งนี้ฝนจะตก พรุ่งนี้อากาศจะร้อนนะแต่เขาภูมิอากาศเนี่ยเขาเป็นข้อมูลทางสถิติเลยที่เขามีการจดบันทึกไว้
อืม ค่ะ อืม
สามสิบปีเลยนะครับ
อ๋อ
แต่แน่นอนครับสามสิบปีมันนานดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของมันก็จะค่อยเกิดขึ้นอย่างช้าๆจนเราไม่รู้ตัวเพราะสามสิบปีสำหรับคนน่ะก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้ว นั้นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้มันจะนานพอนานปุ๊บทำให้เราลืมที่จะตั้งรับ
อืม ค่ะ เหมือนมันผ่านไป ผ่านไปอย่างรวดเร็ว
ใช่ครับและแน่นอนครับว่าเราต้องยอมรับว่าประเทศที่มีการพัฒนาทางด้านวิชาการเนี่ย บางทีเขาอาจจะคิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมา เช่นคำว่า เอนโซ
อืม
ซึ่งคนไทยอะไรคือ เอนโซ
บางคนงงเลยนะ
ใช่ครับคำว่า เอนโซ ตัวนี้นะครับเป็นคำที่ต้องใช้คำว่าตอนนี้ทั้งโลกเขาใช้กันละ
ค่ะ
เพราะ เอนโซ เนี่ยมันมาจากคำว่า เอลนีโญ เอลนีโญ
อ๋อ
Southern Oscillation Oscillation แปลว่าการสั่น สั่นแปลว่าอะไรครับสั่นแปลว่าไม่นิ่งคือผันผวน Southern ก็คือทางตอนใต้
ค่ะ
ก็คือทางซีกโลกใต้ ซีกโลกใต้ซึ่งส่วนใหญ่เป็นมหาสมุทรนะครับแล้วเราเคยได้ยินแต่คำว่าเอลนีโญกับลานีญาแต่คำว่าเอนโซเนี่ยเขาจะพูดรวมหมดเลยคือเขาจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในมหาสมุทรและมหาสมุทรที่ใหญ่สุดในโลกก็คือมหาสมุทรแปซิฟิก
อืม
ซึ่งประเทศไทยของเราก็ขอบหนึ่งก็อยู่ติดแปซิฟิกก็คือด้านอ่าวไทย
ค่ะ
ด้านอ่าวไทยแล้วก็ถ้าอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งอเมริกาเลยซึ่งถ้าการเดินทางอะข้ามมหาสมุทรตัวนี้ก็คือนานมากซึ่งเขาก็จะไม่เดินทางเลยเพราะถ้าน้ำมันเครื่องบิน หมดก็ไม่ได้เห็นไหมครับแล้วเราจะเคยได้ยินคำว่าไปต่อเครื่องต่อเครื่องเพราะนี่คือมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อื
ดังนั้นถ้ามหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดเกิดการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในโลกเพราะเราเคยได้ยินว่าถ้าดาวไหนจะมีสิ่งมีชีวิตดาวนั้นต้องมีน้ำ
ม ค่ะ
เพราะเราขาดอาหารได้แต่ขาดน้ำไม่ได้
น้ำไม่ได้
เพราะตัวเราสิ่งที่มากสุดในตัวเราคือน้ำเพราะทุกครั้งที่เราขึ้นชั่งบนตาชั่งเราเรียกว่าเราชั่งน้ำหนักคือหนักที่น้ำและเมื่อเรามองมาที่โลกเราเห็นโลกเป็นสีฟ้า เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่ของโลกเป็นน้ำดังนั้นเห็นไหมครับว่าดังนั้นถ้าน้ำในมหาสมุทรแปซิฟิกมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอ้าวเกิดผลกระทบแน่นอนและผลกระทบส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามักจะเกิดในซีกโลกใต้ซีกโลกใต้เนี่ยก็คือได้แก่
อืม ค่ะ แถบประเทศอะไรคะ
ออสเตรเลีย
อืม
อินโดนีเซีย แล้วก็ ประเทศไทยทางตอนใต้เพราะอยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรแล้วก็ถ้าเป็นฝั่งอเมริกาก็คือถ้าเรามอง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 เป็นวงกลมนะครับมองเป็นวงกลมฝั่งตะวันตกเนี่ยก็คือ
ค่ะ
ฝั่งประเทศไทย อินโดนีเซียฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยนะครับออสเตรเลียซึ่งเวลาพูดถึงประเทศเหล่านี้เรามักจะนึกถึงความอุดมสมบูรณ์ป่าไม้และอีกฝั่งหนึ่งเขาเรียกว่าฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันออกเนี่ยก็คือฝั่งอเมริกาออกอเมริกาอเมริกาอะไรอเมริกาใต้เพราะเป็นซีกโลกใต้ซึ่งอเมริกาใต้เนี่ยมันมีประเทศประเทศหนึ่งที่มีชนเผ่าดั้งเดิมเขาเลยเปรู
อืม
เห็นไหมครับเราเคยได้ยินใช่ไหมครับมาชูปิกชูใช่ไหมครับแล้วก็ไล่ลงมาเลยคือประเทศชิลีซึ่งประเทศยาวๆเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นประเทศที่ และประเทศพวกนี้เขาอยู่ในอเมริกาใต้ใช่ไหมครับซึ่งเขาเคยเป็นเมืองขึ้นของสเปน ดังนั้นคำว่าเอลนิโยกับลานิยาเป็นภาษาสเปนเอลนิโยแปลว่าเด็กผู้ชายลานิยาแปลว่าเด็กผู้หญิง
อ๋อ
นะครับดังนั้นเขาจึงเรียกรวมกันว่าเอนโซซึ่งเอนโซจริงๆเนี่ยมีสามสภาวะครับหนึ่งสภาวะปกติ
ค่ะ
สองสภาวะเอลนิโย จำว่าโยคือโยมักจะลงท้ายชื่อคนอเมริกาใต้ที่เป็นผู้ชายอะโลนานินโยอะไรเงี้ย
อ๋อ <chuckles>
นักฟุตบอลเห็นไหมถ้าเป็นผู้หญิงก็ลงท้ายด้วยย่ายาย่ามาริยาเห็นไหมครับอย่างเงี้ยครับนี่คือเด็กผู้หญิงนั้นเอนโซมีสามแบบเลยปกติบางปีเห็นไหมไม่มีข่าวอะไรเลยเกี่ยวกับภูมิอากาศก็คือภาวะปกติบางปีเป็นเอลนิโยบางปีเป็นลานิญาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ อืม บางท่านบอกว่าเพิ่งรู้พร้อมๆดิฉันเลยนะคะ Enso Enso คือที่มาที่ไปแบบที่ครูเล่านี่เอง
ครับ
อืม
นี่แหละครับคือคำศัพท์ใหม่เพราะเราต้องยอมรับว่าก็เมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วความรู้ก็ต้องเปลี่ยนไปเมื่อความรู้เปลี่ยนไปคำศัพท์ ก็ต้องมีคำศัพท์ใหม่ขึ้นมา
ค่ะ
ดังนั้นต่อไปเนี้ยเราจะได้ยินคำว่า เอนโซ บ่อยขึ้นครับ
ค่ะ เอาล่ะค่ะ แล้วทีนี้หมายถึงว่าสิ่งที่เราจะต้องเจอนะ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ย มันก็จะมีช่วงเวลาของมันใช่ไหมคะ ที่จะมี เอนโซ เกิดขึ้นเนี่ย มีปกติ
ใช่ครับ
มี เอลนีโญ มีลานีญา
ใช่ครับอ่าครูติงก็ขอขอเล่าเป็นประเด็นดีกว่าก็ถ้าเป็นภาวะปกติปกติก็คือแปลว่าปีนี้ก็เกิดขึ้นเหมือนเดิมอ่าสามสิบปีที่บันทึกไว้ก็คือจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยเราได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกหรือที่คนไทยเรียกว่าลมค้าอุ้ยพอลมค้า
ค่ะ
แปลว่าลมนี้ใช้ในการค้าขายในอดีต เมื่อก่อนเราค้าขายโดยเรือสำเภา
อ๋อ
เรือสำเภาใช้ใบ ใบใช้พลังงานจากลม
ค่ะ ลม
เห็นไหมครับซึ่งเราจะนึกถึงประเทศจีนเลยเรือสำเภาเดินมาในประเทศคนจีนอ่ะเขาเดินทางมาทางเรือสำเภา
อืม ค่ะ
โดยใช้ลมค้าตัวนี้แปลว่าลมค้าเนี่ยมาจากทิศตะวันออกมาทิศตะวันตกมาทางมหาสมุทรเพราะว่าก่อนการเดินทางเราจะเดินทางทางมหาสมุทร
ค่ะ
เพราะว่าบนแผ่นดินไม่ได้โอ้โหป่าเสือเสือเต็มไปหมดเลยภูเขาสูงอีกมาทางเรือเร็วกว่าใช่ไหมครับเราดูหนังพีเรียดหนังโบราณเนี้ยดังนั้นแปลว่าอิทธิพลจริงๆตั้งแต่ยุคโบราณก็คือลมตะวันออกหรือลมค้านั้นลมตะวันออกก็คือลมที่พัดมาจากตะวันออก พัดผ่านมหาสมุทรมามาทางตะวันตก
อืม
ตะวันตกก็คือไทยใช่ไหมครับอ่าอินโดนีเซีย นะครับกลุ่มเอเชียออกเฉียงใต้กลุ่มอาเซียนของเราแล้วก็ออสเตรเลียดังนั้นฝั่งตะวันตกแหละเมื่อลมพัดมาโอ้โหหอบน้ำมาเมื่อหอบน้ำมาจึงมีความชื้นที่สูงฝนจึงตกชุกป่าไม้จึงอุดมสมบูรณ์นี่คือภาพปกติแต่ฝั่งตะวันออกเนี่ยเปรูชิลีเนี่ยลมเขาออกไปหมดแล้วว่าไม่มีลม
อืม สมบูรณ์ อ๋อ ค่ะ
พอไม่มีลมก็ไม่มีสิ่งหอบน้ำมาไม่มีความชื้นก็เลยเกิดความแห้งแล้ง
อ๋อ
ประเทศเขาแห้งแล้งดังนั้น ทำไมโบราณสถานเขาจึงอายุยาวนานมากก็มันแห้งแล้งฝนมันไม่ตกมันก็ไม่มีการผุพังไงครับ
ไม่มีความชื้น อ
เออเห็นืไหมทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วเขาจะกินอะไรกันแต่แน่นอนครับเมื่อลมพัดเอาน้ำผิวหน้ามาสุดไปน้ำข้างล่างซึ่งเย็นกว่าจริงไหมครับเพราะข้างล่างน้ำจะเย็นเวลาไปเล่นน้ำทำไมเป็นตะคริว
ม อืม
ข้างล่างมันเย็นเพราะข้างบนมาโดนแดด
อ๋อ
ในข้างล่างเย็นกว่าเมื่อเย็นคืออะไรเวลาเย็นปุ๊บอะไรเราจะกดแปลว่าอะไรเวลาเย็นทุกอย่างจะหดตัวข้างล่างจะมีสารอาหารเยอะเราเคยได้ยินว่าปลาทะเลน้ำลึก
อ๋อ
ดังนั้นเมื่อลมพัดไปมาฝั่งบ้านเราฝั่งเปรูชิลีน้ำข้างล่างซึ่งเย็นและมีสารอาหารเยอะฟูขึ้นมาแทนเลยครับ
โอ้โฮ
ดังนั้นน้ำในมหาสมุทรเขาจะมีสารอาหารเยอะพอสารอาหารเยอะปุ๊บแพลงก์ตอนเยอะเลยแพลงก์ตอนก็คือสิ่งมีชีวิตอยู่ในน้ำดังนั้นโอ้เมื่อแพลงก์ตอนเยอะปลาเลยมีอาหารเยอะกลายเป็นปลาชุกชุมกลายเป็นแหล่งประมงดังนั้นประเทศเหล่านั้นบนบกไม่มีอะไรกินอ้าฝั่งตะวันออกออกหาปลาดีกว่าครับอาชีพเขาก็เลยเป็นอาชีพชาวประมงอันดับหนึ่งในโลกเลยครับ
ค่ะ เปรูกับชิลี
ใช่สินค้าส่งออกของเขาเลยครับอย่างเงี้ยครับอันนี้คือภาวะปกติแต่ถ้ามันไม่ปกติล่ะครับ
โอ้ ค่ะ อะไรคะ? เออ
จริงไหมครับเพราะว่าโลกมันหมุนแต่โลกไม่ได้หมุนตรงโลกเราจะหมุนเอียงๆและทุกวันนี้คนบนโลกก็เป็นสาเหตุหลักเลยในการทำให้เกิดมลพิษ
อืม อืม
ใช่ไหมครับอ่าก็ทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าเอลนีโญกับลานีญาซึ่งเป็นภาวะไม่ปกติละเพราะเอนโซมีปกติกับไม่ปกติแต่ไม่ปกติมีเอลนีโญกับลานีญาอ่าเอลนีโญเอลนีโญเนี่ยทำไมเขาตั้งชื่อว่าเป็นเด็กผู้ชายอ่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันเกิดมาก่อนซึ่งปกติต้องมีลมค้า
ค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
แต่คราวเนี้ยลมค้าอ่อนกำลังลงเอวอ่อนเอวอ่อนเอลนีโญเห็นไหมครับเอวอ่อนเมื่อลมค้าอ่อนกำลังฝั่งตะวันตกที่เคยฝนตกลมไม่มาฝนไม่ตกไม่มีความชื้นแห้งแล้งดังนั้นประเทศไทยประกาศเลยว่าประเทศไทยเข้าสู่ภาวะเอลนีโญแห้งแล้งปีนี้ฝนไม่ตกอ้าวจะทำยังไงดีล่ะอ้าวฝั่งตะวันออกทุกทีแห้งแล้งแต่คราวนี้ลมค้ามันอ่อนกำลังลมลมไม่ยอมมาฝั่งตะวันตกดังนั้นลมจึงค้างอยู่ฝั่งตะวันออกเต็มไปหมดเลย
อืม อืม
คราวนี้ความชื้นเต็มไปหมดเลยจากที่แห้งแล้งฝนตกหนัก
อ๋อ
ดินถล่มนี้ไงครับแล้วพออ้าปลาที่เคยขึ้นมาไม่ขึ้นแล้วครับฝนตกปลาจะกลัวดังนั้นเมื่อสารอาหารไม่ขึ้นทำประมงได้น้อย
อื
นี่คือเอลนีโญ
ม
แล้ว หลังจากนั้นก็มีภาวะผิดปกติอีก ลานิญาก็เลยตั้งชื่อเป็นเด็กผู้หญิงเป็นน้องสาวของเอลนีโญครับ
ค่ะ
ก็คือลานิญา ตรงกันข้ามเลยครับจำอย่างนี้ก็ได้เอลนีโญคือจำว่าโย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 เอฟเฟกคือตรงกันข้ามที่ไหนเคยฝนตกกับแห้งแล้ง ที่ไหนแห้งแล้งฝนตก
อื
แต่ลานิญา
ม
ลมค้าแรงขึ้นลมตะวันออกแรงขึ้นลาแรงลาแรงฮะ
อ้อ
ดังนั้นเมื่อลมค้าแรงขึ้นหอบความชื้นมาฝั่งตะวันตก ฝั่งตะวันตกฝนต้องตกคราวนี้ลมมาแรงขึ้นฝนตกหนักฝนตกหนักน้ำท่วมดินถล่ม
อ้อ อืม
เห็นไหมครับฝั่งตะวันออกลมไปหมดแล้วเคยแห้งแล้งแห้งแล้งหนักกว่าเดิมเพราะลมค้าแรงขึ้นกว่าเดิม
อืม
แห้งแล้งไม่มีอะไรกินเลยแต่พระเจ้าไม่เคยลำเอียง น้ำจากข้างล่างฟูขึ้นมาเต็มไปหมดเลยเพราะลมแรงพัดไปแล้วดังนั้นปลาจะเยอะเป็นหมูยิ่งจะทำประมงได้เยอะเลย
อ
นี่แหละครับดังนั้นจำอย่างนี้ว่าเอลนิโยเอลอ่อนเอลอ่อนแล้วโยโยโยตรงกันข้ามลานิญาราแรงราแรงเห็นไหมครับ
ืม ค่ะ
ดังนั้นเมื่อมันแรงขึ้นทุกอย่างจะแรงขึ้นประเทศไทยฝนตกต้องตกหนักขึ้นกว่าเดิมเช่นปีนี้เป็นลานิญา
อืม
และประเทศอีกฝั่งหนึ่งที่เคยแห้งแล้งก็จะแห้งแล้งหนักกว่าเดิม ดังนั้นแปลว่าอะไรครับฟังประกาศเลยว่าปีนี้เอนโซแบบไหนปกติเอลนิโยหรือลานิญาเพื่อเตรียมตัว
ค่ะ อืม ค่ะ โอ้ อาจารย์แจกแจงให้ เราเข้าใจนะว่า เอลนีโญ ลานีญาเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะคะ เพราะที่ผ่านๆมาเราอาจจะฟังแล้วแบบ อ๋อ มันแบบนี้แบบนี้ แต่ว่าเอาจริงเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจกันหรอกค่ะ แต่วันนี้ฟังแบบชัดเจนเห็นภาพ เพราะว่าครูคือให้เด็กๆนักเรียนน่ะ ไม่ ไม่ใช่แค่ท่องจำนะ แต่ว่านึกภาพจินตนาการตามเห็นชัดเจนมากๆ
ครับดังนั้นนะมาที่พูดถึงพยายามจะมุ่งเน้นก็คือ เมื่อเรารู้แล้วตระหนักแล้ว ต้องนำมาใช้ได้ดังนั้นถ้าเขาประกาศแล้วว่าปีนี้เอลนิโยนะเอลนิโยโยโย่ตรงกันข้ามใช่ไหมครับแปลว่าบ้านเราเคยฝนตก
ค่ะ
เรากำลังอาแลกนาขวัญละรอละว่าปีนี้พระโคกินอะไรเห็นไหมครับฝนต้องตกแต่ถ้าเป็นเอลนิโยโยโย่ตรงกันข้ามแปลว่าปีนี้อ่าไม่ใช่เพราะแปลว่าอ่าพญานาคไม่พ่นน้ำนะครับแปลว่าปีนี้ฝนตกน้อย
ค่ะ
ทำยังไงดีอ่าเราก็ต้องเตรียมน้ำสำรองละ
ค่ะ
ใช่ไหมครับหรือการเพาะปลูกเห็นไหมครับว่าทุกอย่างเราควรจะเริ่มจากตัวเราก่อนการเพาะปลูกเราก็ควรจะปลูกพืชแบบทนแล้งพืชที่ต้องการน้ำน้อย
อื
เห็นไหมครับ
ม
แต่ถ้าปีนี้อ่าไม่ใช่ปีนี้เลยปัจจุบันเลยอะของจริงเลยปีที่แล้วกับปีนี้ลานินญา ลาแรงลาแรงแรงกว่าเดิมเป็นไงครับฝนตกภาคเหนือน้ำท่วมดินถล่ม อ่ากรุงเทพรอน้ำระบายเห็นไหมครับดังนั้นเห็นไหมครับหนึ่งติดตามข่าวเลยว่าเขาประกาศอะไรถ้าประเทศไทยไม่ประกาศอะบางคนชอบดราม่าบอกประเทศไทยเราไม่เห็นจะแจ้งเตือนอะไรดูของโลกเรามีโทรศัพท์มือถือเขาประกาศกันอยู่แล้ว
อา ใช่
บอกแล้วว่าคุณติงอ่ะมักจะบอกว่าให้เริ่มจากตัวเราก่อนให้เริ่มจากตัวเราก่อนดังนั้นสิ่งแรกคือติดตามข่าวสาร
ค่ะ
เมื่อเราใช้โทรศัพท์ทุกวันแล้วก็ดูว่าปีนี้เขาเกิดอะไรขึ้น
อา
ว่าปกติไหมหรือมีการเปลี่ยนแปลงและเริ่มต้นที่ตัวเราก็คือถ้าเกิดฝนตกหนักปีนี้เป็นลานีญาฝนตกหนัก เราก็ต้องป้องกันตัวเองเช่นถ้าฝนตกหนักอ่าก่อนออกบ้านก็เตรียมร่ม
อืม
ใช่คนไทยเนี่ยโอ้เป็นเมืองร่มเลยบ่อสร้างบ่อสร้างแต่ <laughs> เห็นไหมครับเออหรืออ่าเตรียมเสื้อกันฝนใช่ไหมครับเมื่อก็เรารู้เลยว่าเป็นลานีญาฝนต้องตก
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยเตรียมยารักษาโรคตุนไว้ใช่ไหมครับเก็บไว้แต่ดูมันหมดอายุด้วยนะครับบางคนเก็บไว้ต้องโอ้ตั้งแต่สมัยก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับอ่าอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนครับแต่ถ้าเป็นเอลนีโญปีเนี้ยมันจะแห้งแล้งโยโย่ตรงข้ามใช่ไหมครับดังนั้น
อืม
จะออกแดด อ่าก็พกร่มเอร่มก็ร่มกัน ยู วี ก็มีแล้ว
ใช้ได้สารพัดประโยชน์
ใช่นะครับแล้วก็หลีกเลี่ยงการอยู่กลางแจ้งอ่าพอถ้าร้อนปุ๊บก็จะมีเชื้อโรคเยอะ
อืม
ใช่ไหมครับอาหารก็ต้องเลือกทานเอาที่สุกนะอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพราะว่าแมลงใช่ไหมครับเต็มไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วก็แน่นอนใช่ไหมครับว่าเริ่มพอเรารู้ติดตามข่าวเราก็เริ่มจากตัวเราก่อนแล้วแน่นอนครับถ้าเกิดภัยพิบัติรุนแรง
ค่ะ
ระหว่างแห้งแล้งกับฝนตกหนักเนี่ยฝนตกหนักมันจะทำให้เกิดภัยพิบัติ
ค่ะ
มากกว่า เราก็ ถ้าเป็นอ่าเนี่ยขอยกตัวอย่างประเทศที่เขาเตรียมความพร้อมตลอดก็คืออย่างญี่ปุ่นเขาก็จะมีกระเป๋าเป้ใบหนึ่ง
ค่ะ
นะครับที่จะมีถุงยางชีพใช่ไหมครับมีอาหารสำรองเก็บไว้อะไรเงี้ยมียารักษาโรคแล้วก็หาทางหนีทีไร่
ค่ะ
เช่นเราก็ต้องวางแผนว่าถ้าเกิดบ้านเราน้ำท่วมเราจะไปอยู่ตรงไหนเช่นถ้าบ้านเรามีชั้นเดียวเราจะมาลอยเขาเอาเจ็ตสกีมารับเราหลอกอ่าดรบุ๋มปนัดดามาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
อืม เออสายไหมต้องรอด
ซึ่ง ใช่ขึ้นไปอยู่บนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับดังนั้นบอกเลยว่าเริ่มต้นจากตัวเราก่อนนะครับอ่าและแน่นอนครับว่าสิ่งที่เราก็รอคอยก็คือภาครัฐก็ต้องตระหนักรู้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็เช่นก็มีการสร้างระบบชลประทานวางแผนไว้การขุดลอกท่ออะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นภาคเอกชนก็อย่างเช่นแน่นอนครับว่าสิ่งที่ถ้าเราไม่มีเลยก็คืออาหารจริงไหมครับดังนั้นเราก็ควรจะเลือกพืชให้มีความหลากหลาย
อืม
ถ้าเป็นลานิญา ลานิญาฝนตกหนักพืชนั้นต้องทนน้ำ
อื
แต่ถ้าเอลนีโญแห้งแล้งเราก็ต้องเป็นพืชทนแล้ง
ม ค่ะ อันนี้ฝากไปถึงพี่น้องเกษตรกรด้วยใช่ไหมคะ?
ใช่ ดังนั้นเห็นไหมครับว่ามันไม่ใช่เกิดแค่กับคนในเมืองบอกว่าน้ำท่วมน้ำท่วมในเมืองในในเมืองใหญ่แต่เกษตรกรถ้าปีนี้แห้งแล้งอาบ่นกันอีกฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลโทษเทวดาอีก อย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็บอกแล้วว่า เราทุกคนไม่ว่าเราจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนหรือประชาชนธรรมดาเราก็ควรจะต้องทำอย่างให้มันยั่งยืน อันแรกก็เลยถ้าไม่อยากให้อากาศเปลี่ยนแปลงงดการเผา
อืม
ใช่ไหมครับงดการเผา
ค่ะ
ลดการใช้พลังงานที่เกินความจำเป็นหาพลังงานมาทดแทน
ค่ะ
แสงอาทิตย์ บ้านใครมีลมแรงอ่ะบ้านใครลมแรงก็กังหันลมไปปลูกต้นไม้นี่แหละนี่เลยปลูกต้นไม้กันเถอะ
ค่ะ
งดการตัดไม้ทำลายป่านี่แหละครับยั่งยืนแน่นอนครับ
ค่ะ เอาละค่ะ แหม สิ่งที่ครูฝากไว้ช่วงท้ายนี่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนช่วยกันได้นะคะ ลงมือทำอย่างจริงจังค่ะ เตรียมตั้งรับกับทุกๆสถานการณ์ แล้วเราจะผ่านพ้นไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อยากให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ และนี่คือเรื่องของ climate change นะคะ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศค่ะ กับครูติ่งนะคะ ดอกเตอร์กรกฤช ศรีวิชัยค่ะ
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
ในส่วนของชีวิตดีมีความสุขนะคะ ติดตามรับฟังผ่านทางเว็บไซต์วิทยุศึกษา ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต และ YouTube ของวิทยุศึกษานะคะ แนะนำติชมค่ะ เสนอความคิดเห็นผ่านทาง Facebook ของวิทยุศึกษาได้เช่นเดียวกัน วันนี้ครูติ่งนะคะ อาจารย์ดอกเตอร์กรกฤช ศรีวิชัย ดิฉันนงนุชประเสริฐวชิรกุลคงต้องลาทุกท่านไปก่อนนะ กลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้กับชีวิตดีมีความสุข ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ